แกเปรียบเทียบว่าเหมือนช้างเหยียบตั๊กแตนและแต่ตอนนี้แกเหมือนน้ำแข็งที่มันละลาย คือน้ำแข็งปกติ ถ้ามันละลายย่อมมันโดนความร้อนหรืออะไรช่วงใช้เวลาใช่ไหมความอดทนแกมันจะหมดไปแต่แกไม่รู้จะพูดยังไงพูดไปก็ถูกจับ ใช้คำนี้นะคะกลัวถูกจับเขาไม่ให้ตำหนิว่าเขื่อนไม่ดี เขาหมายถึงรัฐบาลทุกคนที่เราพูดด้วยจะบอกว่าเขาบอกว่าไม่ให้เราตำหนิเขื่อนแต่เรารู้ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่มีเขื่อน อะไรคือปัญหาจากเขื่อนอะไรคือปัญหาที่ไม่ใช่จากเขื่อนเพราะเขาอยู่กับมันทุกวี่ทุกวันตรงบริเวณนั้นเขาตอบได้ แต่การที่เขาถูกโซเชียลไลซ์ถูกบอกว่าอย่าให้ตำหนิเขื่อน คือสิ่งที่มันเก็บกด บ้านเราเหรอ เขื่อนแม่วงเห็นไหมคะเดินมา ออก Facebook คนมาเป็นแสนร่วมกันอยู่ตรงนี้โครงการจัดการน้ำสี่แสนสามสี่สามสองแสนสามแสนล้านใช่ไหมคะ รู้กันทั้งประเทศด่ากันทั้งเมือง เขาทำอะไรไม่ได้ มันเป็นสังคมปิดสังคมที่ socialist แล้วก็น่ากลัวน่ากลัวที่เราคิดคนรัฐบาลลาวเหมือนกับใจดี แต่ เพื่อนที่เป็นข้าราชการจะต้องถูกจับไปเข้าโรงเรียนการเมืองทุกสามเดือนไปล้างสมองตลอดเวลา เพราะเราทำงานคนลาวเยอะเรามีความสัมพันธ์กับคนกลุ่มนี้เยอะเราจะรู้ว่าทุกสามเดือนจะเข้าโรงเรียนเนี่ยค่ะเป็น brainwash ให้ไปเรียนเลนินมาร์กซ์เหมา อยู่ที่โบลิคำไส เนี่ยเอาไปทางซำเหนือนู่นไปปล่อยก่อไว้สามเดือนถ้าคุณไม่เชื่อฟังคุณก็ต้องไปอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะสูญหายไปเลย มันน่ากลัวยิ่งกว่ารัฐบาลฮุนเซนนะคะ <laughs> ตอนนี้ลาวเนี่ยดูเหมือนเนิบเนิบนับนาบแต่หนักหน่วงมากในการ ในการเก็บใช่ไหมคะ อาจารย์สมบัติหายไปเพื่อนเราหายไปตอนนี้เรากำลังตามหากันอยู่แต่คิดว่าคงไม่มีความหวังนะคะ ใกล้จะถึงบทสรุปแล้วค่ะ คือแม่น้ำเซบังไฟมันเปลี่ยนไป จากที่เล่ามาทั้งหมดท่านเห็นภาพใช่ไหมคะว่ามันเปลี่ยนไป ทำมาหากินมันยากขึ้น อาหารมันไม่มีมันลดลงมันไม่พอทั้งปี มันชีวิตมันลำบากอะค่ะมันไม่มีหลักประกันว่าชีวิต มันจะอยู่ยังไงต่อไป มันไม่มีความหวังรัฐบาลเองก็ชดเชยนะคะแต่ว่าการชดเชยของเขามันไม่ เป็นไปตามนั้น มันไม่เป็นไปตาม ตามที่สัญญาไว้ชาวบ้านเดือดร้อนมากเขาบอกว่าเขื่อนน้ำเทินเป็นเขื่อนที่ดีที่สุดในโลกตั้งแต่รัฐบาลลาวตั้งแต่ธนาคารโลกให้ทุนในการสร้างเขื่อนหรือการันตีให้มีการสร้างเขื่อนเขาบอกว่าเป็น best practice เป็นเขื่อนเดียวในโลกที่ธนาคารโลกบอกว่าดีที่สุด สิ่งที่เล่ามามันเป็นไปตามนั้นไหม เราไม่ได้ไบแอสเราไปถามจากความจริงของชาวบ้านธนาคารโลกบอกว่าสิบปีที่ผ่านมาเราหยุดเงินให้การสร้างเขื่อนทั่วโลกเพราะว่ามันเกิดผลกระทบเยอะเขายอมรับเอาปากมูลเป็นต้นหรือที่อื่นแต่เขามาเจอในประเทศลาวเขาบอกว่าเป็นเขื่อนที่เราป้องกันปัญหาไว้ดีที่สุดเราให้มีกระบวนการ บ่นก็ได้ถ้าคุณไม่พอใจคุณก็ไปบ่นคุณไป drop note เอาไว้ว่าคุณมีปัญหารัฐบาลจะมาแก้ให้ เรามี อะไรอะกองทุนสำหรับคนเดือดร้อนหมู่บ้านละสองร้อยล้านกีบ สองร้อยล้านกีบ จะยืมได้ก็ต่อเมื่อ คุณจะต้องแน่ใจว่าคุณมีเงินคืนชาวบ้านกลัวมากไม่กล้ายืม เพราะไม่แน่ใจว่าจะมีเงินคืนมันไม่มีอะไรหลักประกันนาแซงก็ลงทุนสูง ชีวิตมันเปลี่ยนไปเยอะอาหารต้องซื้อทุกอย่างปลาอะไรก็หาได้น้อยลงนะคะ นี่ค่ะนาแซงต้นทุนสูง ใครจะเข้าถึงคลองน้ำก็ต้องดูว่าคุณสัมพันธ์กับใคร คุณอยู่ใกล้ นักการเมืองในหมู่บ้านไหม คุณอยู่ใกล้ผู้แทนของรัฐหรือเปล่า มีการบุกรุกพื้นที่สาธารณะเพื่อทำนาแซงเพราะมันไม่มีทางเลือก พื้นที่สาธารณะที่เป็นที่อยู่ที่กินหาอยู่หากินของชาวบ้าน คนงานคนใช้เวลาเนี่ยในการทำนาแซงนี่เยอะมาก เริ่มเริ่มอยู่กับตัวใครตัวมันมากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างแม่คนสุดท้ายบอกเขาไม่ใช่คนกลุ่มแรกในการเขาเป็นคนจนแต่คนจนมักจะไม่ได้อะไรที่เป็นกลุ่มแรกถามแกว่าแกเคยเห็นไก่ไหม ไก่พันธุ์ ที่เล่าให้ฟังใช่ไหมแกบอกก็ไม่รู้เลยว่าตัวมันยังไง ตอนที่น้ำท่วมเนี่ย ก็ไม่เห็นเอาอะไรมาให้ให้ปลากระป๋องสองกระป๋องให้ มาม่าสองซอง ท่วมประมาณสามเดือน ฉันจะกินอะไร บ้านเราบอกว่าประเทศไทยตอนน้ำท่วมอิจฉาเนาะดูโทรทัศน์เนี่ย อุ้ยคนมีน้ำใจบริจาคจนกินไม่พอเหลืออยู่อยู่ที่ดอนเมืองเยอะแยะ เขารู้เรื่องนะคะว่ามันอยู่ดอนเมืองเนี่ยมันไม่มีใครเอาไปแจกเพราะมันเยอะมาก ทำไมไม่มาแจกเขาบ้าง เขาดูข่าวอะ <laughs> ทำไมบ้านเขาถึงขาดแคลนขนาดนี้ นะคะ นี่ค่ะ ย้ายถิ่นการย้ายถิ่นอันอันมันเกิดการถูกบังคับโดยเขื่อนเนี่ยมันทำให้ ความห่างเหินของคนในครอบครัวของเขาอะค่ะที่เล่าให้ฟังว่าแม่ไม่ได้อยากให้ลูกมาแต่มันไม่มีทางเลือกและลูกสาวก็อยู่ลำบากที่นี่ เราไม่รู้จะมีเงินคืนแม่หรือเปล่า ให้แม่ไหมที่ไปซื้อข้าวอะไรพวกนี้เคสเนี้ยนะคะ ก็เลย ในในสังคมลาวที่มีการรวมศูนย์อำนาจและขาดการมีส่วนร่วมเนี่ย เราไม่ได้พูดถึงสังคมไทยนะเรามีล้นเกิน เรามีมากเหลือเกิน แต่มากก็ก็ลำบากอีกแบบหนึ่งมีมากเกินก็ลำบากอีกแบบหนึ่งมีน้อยไปหรือไม่มีเลยก็ยิ่งไปกว่าหรือเปล่า อันนี้ยิ่งไปกว่านะยิ่งกว่าอีก คือมันถูกกดดันกดทับขาดเสรีภาพที่จะเลือกที่จะพูดเอาอึดอัดอะค่ะ ในสังคมที่เขาอึดอัดเขาขาดเสรีภาพที่จะแสดงความเห็นหรือตรวจสอบรัฐบาล ว่าคุณเอาเงินไปไหนการชดเชยธนาคารโลกให้ตั้งสิบหกล้านเหรียญนะคะ เขาบอกว่าเป็นเขื่อนที่ดีที่สุดในการป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วตอนนี้รัฐบาลโลกเคลมว่าใช้ ใช้กรณีเซบังไฟเป็นตัวอย่างเพื่อที่จะไม่ให้เงินสร้างเขื่อนทั่วโลกเขาประกาศมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะเมื่อปีที่แล้วว่าต่อไปธนาคารโลกจะให้เงินทั่วประเทศทั่วโลกอะค่ะสร้างเขื่อนอีกแล้วหลังจากที่เขาหยุดตัวไปประมาณสิบปีเพื่อทบทวนนโยบายว่าเราส่งผลกระทบต่อชนพื้นเมืองเยอะไปหน่อย เรามาทบทวนดีกว่าไหมอ้าวแล้วหาพบแล้ว best practice หรือ best model ของเราอยู่ที่เซบังไฟเข้าไปเคลมนะคะว่าเป็นเขื่อนที่ดีที่สุดเขาจัดการได้ ลดผลกระทบมากที่สุดแล้ว จริงๆคุณกล้าพูดได้ยังไงในสังคมที่ขาดประชาธิปไตย นี่คือประเด็น คุณจะกล้าพูดได้ยังไงว่าเป็น best practice ในบริบทสังคมที่คนไม่มีสิทธิ์พูด นี่คือประเด็นถ้าคุณบอกว่าเป็นเขื่อนที่ดีที่สุดในประเทศไทย ที่ประชาชนพูดเยอะๆเนี่ยมันก็เป็นก็น่าฟังใช่ไหมคะแต่ในสังคมที่กดขี่ถูกกดทับโดยคนผู้บริหาร กับประชาชนที่เขาเรียกว่าประชาชนคนเราจะเรียกตัวเองประชาชนเนี่ย กับรัฐบาลกับประชาชนนี่ มันจะกล้าอ้างได้ยังไงในเมื่อประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะ criticize ไม่มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเลยคุณจะบอกว่า best practice ได้ยังไง หรือปฏิบัติการที่ดีที่สุดได้ยังไงนะคะ อันนี้ค่ะก็นึกถึงแนวคิดอันนึงเล็กๆน้อยๆก็ไม่อยากยาวไปนะคะ พูดถึงนักวิชาการอินเดียคือคนคนที่ถูกกดทับเขาพูดไม่ได้ เขาไม่รู้จะพูดว่ายังไงก็ในเมื่อรัฐบาลไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาพูด นะคะ เขาไม่สามารถจะสร้างตัวตนของเขาได้ว่าเขาเป็นใครเขาคิดอะไรนะคะ แล้วก็ เนี่ยกระบวนการบีบบังคับและชักจูงของรัฐบาลก็บอกว่า คนเราจะพูดอย่างนี้ถ้ารัฐว่าดีเราก็ว่าดีตาม พอรัฐเพิ่นคิดแทนเราแล้ว มันจะเป็นอย่างนี้ชาวบ้านพูดนะคะ หลายๆคนพูดอย่างนี้ว่ารัฐบาลพูดยังไงก็ตามนั้น เราก็บอกว่าคนเราเป็นคนขี้ย่านก็ขี้ย่านสิในเมื่ออาจารย์สมบัติไอ้สมบัติเราพูดขนาดนั้นพูดสุภาพมากเลยนะไม่ได้ด่าสาดเสียเทเสียหรือใช้คำ หยาบคายยังหายตัวไปแล้วยังหาตัวไม่เจอแล้วเราก็มีความหวังริบหรี่ว่าเพื่อนเราคนนี้จะกลับมา ภรรยาอาจารย์สมบัติเขียนหนังสือ My dear สมบัติ ออกทั่วโลก รัฐบาลก็ไม่ได้สนใจ นานาชาติ กดดันรัฐบาลลาวให้บอกหน่อยซิว่า สืบสวนหน่อยซิว่าอาจารย์สมบัติอยู่ที่ไหนก็เฉยแล้ว ภาษาอะไรกับคนตัวเล็กตัวน้อย invisible ที่ไม่มีอำนาจไม่มีอะไรต่อรองแม่กล้าพูดกับนายบ้านอย่างเงี้ยยังไม่กล้าพูดเลยอ่ะ แล้วมันจะยังไงในสังคมแบบนี้เราจะกล้าพูดได้ยังไงว่าการเปลี่ยนแปลงของสายน้ำ เพราะเกิดจากการพัฒนาการสร้างเขื่อน แล้วบอกว่ามันดีแล้วเราเราชดเชยแล้วในสังคมที่มันถูกกดทับ ไม่กล้าพูดแบบนั้นจะเป็นโมเดลที่ดีแล้วทำให้ หน่วยงานระดับนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดอิทธิพลสุดอย่างธนาคารโลกเอาไปอ้างว่าต่อไปเราจะให้เงินสร้างเขื่อนเพื่อเปลี่ยนแปลงกระแสน้ำ ได้อย่างสบายใจเพราะเรามีปฏิบัติการที่ดีแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีเราจะทำตามที่เซบังไฟ จากข้อมูลที่เราไปอยู่วันยี่สิบกว่าวัน มันตรงกันข้ามหมดทุกอย่าง เราไม่ได้สัมภาษณ์คนเดียวนะคะไปยี่สิบเก้าหมู่บ้าน ไปทุกมันกระจัดกระจายไปหมดเราใช้เวลายี่สิบกว่าวัน อันนี้เรากำลังเขียนบทความลง ลงตีพิมพ์ในวารสารวิชาการนานาชาติ เราคิดว่าธนาคารโลกจะต้องตกใจ จะต้องกลับมาทบทวนอาจารย์กนกวรรณอาจจะถูกซูด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าเอ๊ะคุณไปเก็บข้อมูลมายังไงฉันอ้างไปแล้วว่าดีที่สุดในโลกแล้วจูมาบอกว่ามันแย่ที่สุดในโลกได้ยังไง แต่เราก็เขียนไม่ใช่ความรู้สึกนะทุกอย่างเป็นแฟกต์ทุกอย่างมี evidence มีหลักฐานทางวิชาการ ค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวถามนะคะค่ะ
เอาละครับในช่วงนี้นะครับก็ ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมเชื่อว่าอาจารย์กนกวรรณได้เล่าไปมีหลายประเด็นที่น่าสนใจที่ หลายคนอาจจะอยากถามต่อนะครับรบกวนเลยครับช่วงนี้ถ้าหากใครมีคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องคนความสัมพันธ์วัฒนธรรมในวันที่สายน้ำโขงไม่เหมือนเดิมครับ เชิญครับด้านหลังครับเชิญ อ๋อ มีคำถามไหมครับ อาจจะย้อน คำถามที่ผ่านมาในเรื่องที่อาจารย์ได้เล่าไปเอาเป็นว่าตอนนี้อาจจะยังไม่มีคำถามนะครับเอาเป็นว่าผมขออนุญาตเล่าขออนุญาตที่จริงอาจารย์สรุปไว้ได้อย่างดีแล้วครบถ้วนหลากหลายประเด็นแต่ว่าในจุดที่ที่ผมได้ได้ได้นั่งฟังแล้วก็ได้ลองลองดูกับอาจารย์นะครับก็มีมีหลายประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คือ ความจริงแล้ววิธีการที่อาจารย์ลงไปหาพื้นลงไปพื้นที่ในพื้นที่นั้นมีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าอาจารย์ เป็นนักวิชาการแล้วแล้วที่จริงอาจารย์ไม่ไม่อยากให้ผมบอกที่นี่เลย อาจารย์เป็นคณบดีคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับท่าน เป็นผู้บริหารแต่ว่าท่านก็ลงไปพื้นที่เพื่อที่จะนำข้อมูลเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังและท่านก็ได้เปิดประเด็นอย่างน่าสนใจเลยว่า บ้านพี่เมืองอาจจะไม่ใช่บ้านพี่เมืองน้องหรือว่าอะไรก็ตามแต่ว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเขากำลังประสบปัญหาจากการที่ แม่น้ำโขงไม่เหมือนเดิมเขาพบกับปัญหาทรัพยากรธรรมชาติที่เปลี่ยนไปทำให้ความสัมพันธ์ชีวิตและผู้คนของเขาเปลี่ยนมีประโยคนึงครับที่อาจารย์พูดมาได้อย่างน่าสนใจมากอาจารย์บอกว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นแม้ในจุดเล็กๆ จุดใดจุดหนึ่งแต่เชื่อไหมครับว่าผลกระทบเหล่านั้นกระเทือนทั้งภูมิภาคโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแม่น้ำโขงแม้จะเป็นเซบั้งไฟสายสายแม่น้ำสายเล็กๆสายหนึ่งแต่มันมีผลกระทบครับเพราะว่าเราได้เห็นว่าคนที่พลาดโอกาสคนที่ได้รับความเดือดร้อน ก็ต้องมีการโยกย้ายกระจายไปมาบางคนต้องเดินทางมาถึงเมืองไทย เป็นแรงงานข้ามชาติเป็นคนพลัดถิ่น สิ่งเหล่านี้ครับมันทำให้เห็นว่าอาเซียนของเรานั้น มีหลายประเด็นที่ทำให้เราต้องรู้มากขึ้นและอย่างที่อาจารย์บอกครับ แม้เซบั้งไฟจะเป็นแม่น้ำสายเล็กๆในแม่น้ำโขงซึ่งเป็นสายใหญ่ใช่ไหมครับ แต่ว่า เราก็จำเป็นเหมือนกันครับที่จะต้องรับรู้เรื่องราวเหล่านี้เพื่อให้เข้าใจอาเซียนในมิติวัฒนธรรมเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ผมลองแลกเปลี่ยนกันดูกับท่านท่านผู้ฟังนะครับไม่ว่ามีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ เชิญท่านด้านหลังเลยครับขอเชิญครับ
ครับจะอาจารย์จะขอเรียนถามท่านอาจารย์ว่าเรื่องปลาบึกในแม่น้ำโขงนี่มีมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับ เห็นได้ข่าวว่ามีการกระทบกระเทือนมากครับ
อ๋อมีนะคะ มีสถิติคือปลาบึกมี จากที่สถิติจากการจับได้นะคะ มันจะลดลง กรณีที่ตั้งแต่ สร้างเขื่อนที่ประเทศจีนนะคะ แม่น้ำโขงตอนบน ดูจากสถิติจำนวนปลาบึกนะคะที่จับได้จะลดลง นี่ประเด็นที่หนึ่ง นะคะ ประเด็นที่สอง การเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำที่ที่ลดแบบนี้ค่ะ ที่แห้ง นะคะ มันผลมาจากการที่แม่น้ำมันเปลี่ยน บางวันมันสูงขึ้น บางวันมันลดลง บางวันมันแห้งอะไรอย่างเงี้ย เกิดจากการปล่อยน้ำมาเนี่ย มันส่งผลแน่นอนกับการอพยพขึ้นลงของปลา และคุณภาพน้ำ และการอยู่ได้ของปลาในระบบนิเวศ เต็งไม่ใช่นักนัก fishery อะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าทำงานพวก engineer เยอะ ทำงานที่มองอย่างมองความเชื่อมโยงระหว่างน้ำกับคน ระบบนิเวศ และการก่อสร้างเขื่อนเนี่ยทำให้เห็นว่าเขื่อน เป็นเป็นเป็นอ่า เป็นกลไกหรือเป็นการพัฒนาที่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทางน้ำมากที่สุดและทำให้การเกิดการเปลี่ยนแปลงของเส้นทางอพยพของปลามากที่สุดแม้จะไซยบุรีที่บอกว่าจะมีสร้างลิฟต์ให้ปลาใช่ไหมคะเคยได้ยินใช่ไหมคะไซยบุรีจะกั้นไว้น้ำโขงเลยแต่ไม่ใช่นะ ที่จะส่งผลกระทบต่อตอนล่างเขาบอกว่าการแก้ปัญหาปลาอพยพก็คือสร้างลิฟต์ให้ปลาขึ้นลง ถามว่า ปลาแม่น้ำโขงรู้จักจะใช้ยังไงกับลิฟต์จะบอกได้ไงมันไปซ้ายไปขวาอะไรอย่างเงี้ยคือบริษัทที่มาเสนอเรื่องลิฟต์ ขนปลาเนี่ยนะคะขึ้นลงเนี่ยก็คือมาทดลอง try and error ในในลุ่มน้ำเรานั่นเองเขายังไม่ได้ทดสอบมาก่อนที่ไหน นะคะเขาทำที่อเมซที่ลุ่มที่เป็นปลาแซลมอนมันได้ใช่ไหมคะแต่ปลาแม่น้ำโขงเป็นปลาใหญ่แซลมอนมันเล็กใช่ไหมคะ แล้วมันจะยังไง บันไดปลาโจมันก็ไม่ work แล้วในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนเขื่อนมันทำให้เกิดระบบนิเวศเปลี่ยนแล้วการอพยพขึ้นลงของปลาเปลี่ยนอย่างแน่นอนนี่เป็นข้อสรุปทางด้านวิทยาศาสตร์มาแล้วเขาถึงบอกว่าถ้าคุณเลือกเขื่อนคุณก็ต้อง forget ลืมไปเลยเรื่องปลามันมีข้อสรุปที่ชัดเจนมากแต่รัฐบาลก็ต้อง trade off ค่ะก็ต้องการดูว่า balance ระหว่าง จะเอาเศรษฐกิจ จะเอาปลา ให้ชาวบ้านเลี้ยงปลาในนาข้าวแทนไหม ไปขุดสระให้เลี้ยงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีทางเลือกอะไรต่างๆที่กำลังคิดรัฐบาลก็คิดไปตามตามภาษาของรัฐบาลนั่นแหละค่ะตามตามสไตล์หาทางออกนะคะต้องพัฒนาประเทศใช่ไหมคะค่ะ
ครับผมขอเชิญคำถามถัดไปนะครับ เชิญครับด้านหน้าเลยครับ อ๋อเดี๋ยวจะได้ได้ยินทั่วๆกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพอดีอยากถามอาจารย์ว่า พอฟังเคสนี้เรานึกถึงกรณีของประเทศไทยที่รู้สึกแถวลุ่มน้ำสายบุรีนะคะที่มันจะมีโครงการนาล้างซึ่ง ไอ้โครงการนี้มันคล้ายๆกับสิ่งที่อาจารย์พูดคือมันวางอยู่บนพื้นฐานว่า ป่าพรุเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าไปพัฒนาโดยการระบายน้ำออกจากพรุแล้วพอ พอพรุมันกลายเป็นมันเป็นพื้นที่สาธารณะแล้วมันกลายเป็นพื้นที่ส่วนตัวพอชาวบ้านเข้าไปแล้วก็ ปรากฏว่าก็ทำนาไม่ได้เพราะว่าดินมันมีสภาพที่ไม่เหมาะสมกับการทำนาแล้วสุดท้ายก็จะต้อง เอ่อที่ดินตรงนั้นมันก็จะต้องเปลี่ยนมือเป็นของนายทุนจากที่สาสาธารณะเป็นของนายทุนอย่างเงี้ยอยากถามอาจารย์ว่าถ้าเราหยิบโมเดล งานวิจัยที่อาจารย์ทำกลับมามองในบ้านเราอย่างเงี้ยมันมีโครงการพัฒนาเชิงแบบเนี้ยที่ไหนอีกบ้างอะคะที่มันเกิดผลกระทบแนวนี้ ทั้งๆที่ในบ้านเรานี้มันมีกระบวนการการสื่อสารที่ถือว่าเหมือนจะดีกว่าลาวเยอะมากค่ะ
ดีกว่าเยอะเลยคือประชาอันนี้ในแง่ที่หนึ่งเนาะบริบทของลาวกับไทยต่างกันเยอะในเรื่องของบรรยากาศการมีส่วนร่วมในเรื่องของความการแสดงคิดความคิดเห็นอย่างมีเสรีภาพแล้วมีสื่อ ที่นำเสนอเรื่องราวของคนที่เดือดร้อนหรือเรื่องราวของคนกลุ่มต่างๆเปรียบเทียบกับเราไม่ได้เลยเราไม่ได้เลยนะคะหนังสือพิมพ์เวียนเทียนไทม์ก็ต้อง ก็ต้องแต่เวลาไปสัมภาษณ์คนที่เดือดร้อนเนี่ยไม่ก็จะเอาแต่คนที่ได้รับประโยชน์มาพูดในหนังสือพิมพ์ เราไปถ้าไปอ่านเวียนเทียนไทม์ก็จะเห็นน้อยมากยกเว้น เอ็น จี โอ เขาก็จะต่างชาติที่พูดถึงอันนี้พูดถึงบริบทต่างกันถามว่า โมเดลที่ลาว ลาวกำลังตามไทยนะคะ ไทยไปก่อนเยอะเลยสร้างความเสียหายคือสร้างความเสียหายด้วยพร้อมๆกับการพัฒนาอันนี้โมเดลของไทยคือ modernization คือการพัฒนาแบบทันสมัยเราต้องแลกระหว่างคุณจะมีความทันสมัยคุณต้องยอมทิ้งบางอย่างทิ้งความเป็นดั้งเดิมทิ้งความเป็นประเพณีใช่ไหมคะไอ้ป่าพุก็กลายเป็นป่าเสื่อมโทรม ประเทศไทยก็เหมือนกันที่ราศีสไลเนี่ยแถวราศีสไลด์เป็นพื้นที่ลุ่มพื้นที่บุ่งทามที่ใหญ่ที่สุดที่สมบูรณ์ที่สุดในภาคอีสานนอกเหนือจากอีสานเหนือแล้วใช่ไหมแถวสกลแถวนครพนมเนี่ย ราศีสไลด์เกินพื้นที่แอ่งอารยธรรมราศีสไลด์ที่มีพื้นที่ชุ่มน้ำ ที่สมบูรณ์ที่สุดในลุ่มน้ำมูล ในพจนานุกรมของกรมป่าไม้เขาบอกว่าคือป่าเสื่อมโทรมดังนั้นเราเริ่มสร้างเขื่อนราศีสไลด์กันเถอะเขื่อนราศีสไลด์ก็ไปตั้งเขื่อนหัวนาก็ไปตั้งเต็มไปหมดเขื่อนที่ใหญ่มาก คือต้องรัฐบาลพยายาม define ความหมายสร้างความหมายของทรัพยากร ให้จัดอยู่ในกลุ่มของป่าเสื่อมโทรมเพื่อที่จะใช้ เป็นเครื่องมือในการสร้างความชอบธรรมในการพัฒนา ลาวก็เหมือนกันถามว่าทำไมตอนนี้รัฐบาลลาวก็เลียนแบบประเทศไทยนะคะว่าเซบังไฟ มันก็ไม่ได้สมบูรณ์มากมันเหมาะ ตามจริงเซบังไฟไม่เกี่ยวอะไรกับน้ำเทินเลยเขาไปปล่อยขอปล่อยน้ำมาสมทบลงแม่น้ำโขงหน่อยขอยืมลำน้ำ ผันลงแม่น้ำโขงหน่อย ลืมนึกไปว่าเขาลืมไปนึกว่าคนเหล่านั้นเนี่ยมีคนอยู่อาศัยมีทรัพยากรที่สมบูรณ์เขาไม่คิดว่ามีความสมบูรณ์มีคนอยู่ตรงนั้นตอนนี้รัฐบาลลาวกำลังเลียนแบบประเทศไทยซึ่งมีความ ได้รับบทเรียนซ้ำซากอยู่แล้วอาจารย์คิดว่านี่คือเป็นประเด็นที่เราต้องเรียนรู้กันในภูมิภาคอะค่ะไม่เฉพาะสองประเทศนะควรจะเป็น ประเด็นในการเรียนรู้ ผลกระทบข้ามพรมแดนเรียนรู้เคสระหว่างกันแล้วก็ประเทศใดประเทศหนึ่งแก้ปัญหาด้วยตัวเองไม่ได้อย่างนี้เราไม่สามารถแก้ปัญหาด้วยตัวเองเราจะต้องเอาประชาคมที่เรียกว่าภูมิภาคเนี่ยไปสร้างความกดดันหรือทำให้รัฐบาลกระตุ้นความสนใจของรัฐบาลเราในฐานะที่เป็นนักวิชาการเราต้องการสิ่งพวกนี้ออกพูดออกมาแล้วก็กังวลอยู่นะคะว่า อี แกด การไฟฟ้าฝ่ายประเทศไทยซึ่งได้รับผลประโยชน์จากโครงการนี้ อาจจะต้องมานั่งโทรศัพท์หาอาจารย์กนกวรรณก็ได้ตอนนั้นทำเรื่องปากมูลถูกโทรศัพท์มาถามนะคะ อาจารย์เคยมีประสบการณ์เกือบสิบปีที่แล้วที่ทำเรื่องปากมูลให้กับคุณทักษิณ ไปนั่ง present ให้คุณทักษิณฟังจนกระทั่งเปิดเขื่อนปากมูลได้สี่เดือนอย่างน้อยก็ดีใจนะคะตอนนั้น อันนี้ก็จะเหมือนกันแล้วก็กังวลเอ๊ะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งเป็นหุ้นส่วนสำคัญตั้งเกือบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเขื่อนน้ำเทินเนี่ยพอบทความชิ้นนี้ออกมานี่จะเป็นยังไง อันนี้เราตีพิมพ์ระดับนานาชาติแล้วก็จะตีพิมพ์ได้งานมันก็ต้องน่าเชื่อถือใช่ไหมคะมันไม่ใช่จะตีพิมพ์ได้ง่ายๆเราก็การันตีว่างานชิ้นนี้เนี่ยคงกระตุ้นคำถามได้มากกับธนาคารโลกซึ่งจะต้องให้ทุนสร้างเขื่อนแบบนี้ทั่วโลกไปอีกแล้วก็หวังว่างานชิ้นนี้ จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงหรือตั้งคำถามสำคัญสำคัญในเรื่องของผู้คนและความสัมพันธ์กับทรัพยากรในลุ่มน้ำโขง
ครับผมในช่วงนี้ยังมีเวลาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ เกี่ยวกับประเด็นคนความสัมพันธ์ แล้วก็วัฒนธรรมครับ
ที่ที่ได้ผลกระทบเนี่ยนะฮะยังยังยังมีรักษาอยู่ได้ไหมแล้วก็เด็กเนี่ยได้ได้รับการศึกษามีโรงเรียนมีอะไรไหมฮะแล้วประชาชนเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ในกรรมสิทธิ์ที่ดินหรือเปล่าครับขอบคุณครับ
ความ ในเรื่องน้ำหรือในเรื่องทั่วไปคะเดี๋ยวขอทำ เขามีความเชื่อค่ะเขาก็จะมีความเชื่อเรื่องผี เรื่องพุทธใช่ไหมมีพุทธมีสัตว์มีวัด มีมีวัดที่ใหญ่มากวัดอยู่ริมน้ำนะคะแล้วก็บริเวณที่จุดที่แม่น้ำ รวมตัวหรือมาเจอกันที่เรียกว่า confluence เนี่ยก็จะมีคล้ายๆว่ามีวัดปกติเวลาน้ำสองสายมาเจอกันเนี่ย ตามตามทางด้านนิเวศเนี่ยมันจะมีความอุดมสมบูรณ์ปลาชอบมาอยู่ สังเกตที่เรียกว่าศพมูลศพแม่น้ำเนี่ยแม่น้ำสองสายมามันจบกันเนี่ยจุดนั้นมักจะมีการตั้งวัดสังเกตนะคะท่านไปเห็นตั้งวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มันมีความเชื่อที่ฝังอยู่บริเวณนั้นดังนั้นระบบนิเวศก็เช่นเดียวกันน้ำกระแสสองกระแสมาเจอกันใช่ไหมคะน้ำแต่ละลำน้ำมันจะมีอุณหภูมิไม่เหมือนกันจะมีสีไม่เหมือนกันจะมีพืชพันธุ์ต่างกันเมื่อมันมาจบกันปุ๊บเนี่ยความสมบูรณ์มันจะเกิดขึ้นพร้อมมากับความเชื่ออันนี้เขาจะมีวัดตั้งอยู่บริเวณนี้แล้วก็จะมีพิธีกรรมต่างๆเหมือนกับคนลาวอีสานเลยพิธีกรรมแรกนาขวัญพิธีกรรมความเชื่อแต่งงแต่งงานมีทุกอย่างเหมือนกันไม่เปลี่ยนนะคะยกเว้นผู้คนที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนื่องจากว่าคนหนุ่มสาวจำนวนมาก อพยพย้ายถิ่นมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็พื้นที่ตัดปลูกอ้อยปลูกยางพาราในประเทศไทยจะเหลือแต่คนแก่ก็ค่อนข้างเยอะนะคะในหมู่บ้านนี่คือสิ่งที่มันเปลี่ยนอันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สอง เด็กเข้าโรงเรียนไหมปกติค่ะเด็กไปโรงเรียนแล้วก็รัฐบาลลาวถามว่า พัฒนาการศึกษาไหมรัฐบาลเราทุ่มเงินให้การศึกษาน้อยที่สุดในถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นในลุ่มน้ำโขง ดูสถิติแล้วก้อนเงินที่ลงไปเรื่องการศึกษาของเราเนี่ย ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเปรียบเทียบกับก้อนเงินที่ลงทุนในเรื่องของการสร้างเขื่อน แล้วอาศัยเงินกู้เป็นหลัก ประเด็นที่ตรงกลางถามว่าอะไรนะคะ มีกรรมสิทธิ์มีโฉนดแล้วก็มีนารวมมีไม่ใช่นารวมมีพื้นที่สาธารณะที่ใช้ร่วมกันรัฐบาลลาวก็ที่แรกก็จัดสรรให้หลังจากปลดปล่อยใช่ไหมคะหลังจาก ลาวแตกแล้วรัฐบาลคอมมิวนิสต์เกิดมาก็จะจัดสรรให้กับให้กับชาวบ้านแล้วก็หลังๆมาเป็นทุนนิยมมากขึ้นเขาก็ซื้อที่ดินเพิ่มแล้วก็ กลายเป็นโฉนดเขาก็ใช้โฉนดนั้นในการค้ำเงินในการกู้เงินกองทุนกองทุนที่รัฐบาลเอาให้จากการสร้างเขื่อนเนี่ยค่ะเขาใช้เป็นแค่ว่าเป็นเอกสารประกัน จะมีโฉนดเหมือนบ้านเราอะค่ะ ค่ะ
ครับผมมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับในวันนี้ครับ อาจารย์ได้เปิดประเด็นไว้อย่างน่าสนใจครับว่าทรัพยากรธรรมชาติไม่ใช่เพียงสิ่งที่ประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับจะแก้ปัญหาได้นะครับ ดังนั้นในการเป็นอาเซียนเนี่ยบางทีเราจะต้องมารับรู้แล้วก็เรียนรู้ร่วมกัน เพราะว่าเพราะว่าบางครั้งเนี่ย ปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น เราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการส่วนหนึ่งที่ทำปัญหานั้นขึ้นมาก็ได้ และที่สำคัญเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถแก้ปัญหานั้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ในวันนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์กนกวรรณ มโนรมจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ในนามของศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรนะครับ ขอเชิญคุณอภินันท์ธรรมเสนา หัวหน้ากลุ่มงานเผยแพร่วิชาการเป็นตัวแทนของศูนย์มนุษย์นะครับ มอบของที่ระลึกให้แก่ท่านวิทยากร แล้วก็ขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติและขอบคุณท่านวิทยากรของเราด้วยครับ และที่สำคัญนะครับขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ อาเซียนในมิติวัฒนธรรมยังมีประเด็นที่น่าสนใจมากมายครับ เดือนมีนาคมนะครับมาเรียนรู้เรื่องชาติพันธุ์กันครับ หก มีนาคม ชาติพันธุ์ในเงาอาเซียน และวันที่ ยี่สิบ มีนาคมมาร่วมรับรู้เรื่องราวของโรงเรียนต้นแบบคนพลัดถิ่นณสมุทรสาครสำหรับวันนี้สวัสดีครับ